คู่รักสุดคลั่งรักแต่ไม่งอนกัน คู่รักของสาว มายด์ ณภศศิ และแฟนหนุ่ม สงกรานต์ เตชะณรงค์ ที่มักจะให้โมเมนต์หวานให้แฟนๆยิ้มตลอดเวลาทำให้เรารู้สึกว่าความรักของพวกเขาต้องเป็นสิ่งที่สวยงามและสมบูรณ์แบบจนเมื่อมีการเผยรูปถ่ายของมายด์ที่แอบถ่ายไว้ในโซเชียลทำให้เรารู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะเป็นเหมือนเดิมตลอดไป มายด์ได้เผยว่าเห็นรูปของผมลงใน Facebook ของพี่สงกรานต์ทำให้หนูรู้สึกเกลียดมากเลยพี่เขาไม่ค่อยเข้าแอปหรือเปล่ามันเหมือนว่าไม่มี skill แต่งรูปเลยพอเห็นรูปของหนูที่ไม่ได้สวยงามที่สุดคนเม้นเต็มเลยจะว่าไปก็งอนนะถ้าเป็นเมื่อก่อนหนูอาจจะรู้สึกไม่ดี แต่พอโตขึ้นมาเราเข้าใจว่าคนเราไม่ได้สวยทุกมุมมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติคนจะได้เห็นความเป็นธรรมชาติของเราและมองว่ามันตลกก็เลยลงรูปมา แต่มายด์ก็เผยว่านิสัยของพี่สงกรานต์เป็นคนชอบแกล้งชอบแซวแต่มันก็โอเคนะหนูไม่ได้ขอให้พี่ลบรูปไปพี่ดูภูมิใจที่คนมากดไลค์รูปเยอะมันเป็นเรื่องที่สนุกสนุกและมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่คนมีหลากหลายมุมมันก็เป็นเรื่องที่สนุกสนุกและมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่คนมีหลากหลายมุมมันก็เป็นเรื่องที่สนุกสนุกและมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่คนมีหลากหลายมุม แต่ที่น่าสนใจคือมายด์ไม่ได้ขอให้แฟนหนุ่มลบรูปไปแต่เธอก็เข้าใจว่ามันอาจจะยากที่จะให้ทุกคนเห็นความเป็นธรรมชาติของเราและมันก็เป็นเรื่องที่สนุกสนุกที่คนมีหลากหลายมุมมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่คนมีหลากหลายมุม และนี่คือเรื่องที่สนุกสนุกที่คนมีหลากหลายมุมทำให้เราเห็นว่าความรักไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะเป็นเหมือนเดิมตลอดไปแต่มันก็เป็นเรื่องที่สนุกสนุกและมีความหมายที่ลึกซึ้งอยู่ข้างในความรักนี้มีความสวยงามและความธรรมชาติที่เราต้องเข้าใจและรับรองกัน คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้มีความคิดเห็นอะไรไหมมาพูดคุยกันในกลางคนเลยได้นะ